ที่เกิดจาก
ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงาน ปปชประจำจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ International Anti-Corruption Day สองพันสิบหก ประเทศไทยจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ และต้องมีความสุจริต และที่สำคัญพวกเราได้ประเทศไทย จะพัฒนาเป็นบุคคล ที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นสุจริตต่อเนื่องมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ส่งผลต่อพี่น้องประชาชนร่วมกันกับทางปปช มีส่วนร่วมในวันต่อต้านคอร์รัปชันในครั้งนี้ ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้
การทุจริตในประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน นับวันจะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นไทยได้คะแนนค่าเฉลี่ย สามสิบแปด คะแนนจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และดัชนี ตัวชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า งานเจ้าเข้าค่าปรับอาทิจังหวัดสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่ หอการค้าจังหวัดสงขลา ในระยะที่สามภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติซึ่งเป็นหน่วยงาน เอ็ม เอ ซี ซี ของประเทศมาเลเซียนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมใน
ท่านประธานกรรมการป้องกันและปราบปราม สงขลา เพื่อนข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ห้าปี ว่าในอีกห้าปีนี้ ประเทศไทย โดยในวาระที่หนึ่งครับท่านครับ เป็นวาระ ตรงนี้ทุกภาคส่วน ได้ให้แนวทางที่พวกเราทุกคนจะต้องตระหนักว่า ปัญหาทั้งมวล ถ้าพวกเราช่วยกันอยู่ที่ตัวเราเอง ตั้งใจแน่วแน่ในการที่บอกตัวเองว่าทุจริตเป็นสิ่งไม่ดี ทุจริตทำให้ประเทศชาติล่มจมเสียหาย เริ่มจากที่ตัวเราก่อน งานในวันนี้ขึ้น ถ้าท่านหันหลังไปก็จะเห็น
Members of the Cabinet, President of the National Anti-Corruption Commission, Excellencies, ladies and gentlemen. Combating corruption, and as such, we can stand together. Together. Standards of infrastructure. Corruption also damages industries.
ภาษีก็บอกไม่เห็นจะ